เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Spider-Man part ที่ สิบห้า แล้ว เราจะมาที่ lab นะครับ เพื่อที่จะไปแบบเออนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณ อัปเกรดอุปกรณ์และความสามารถ เต็ม เต็ม <laughs> เอ่อ โอเค พร้อมละ
Peter, I'm with May.
ปีเตอร์ ฉันอยู่กับป้าเมย์ มันแย่มาก ต้องรีบเอายารักษามาที่นี่ภายใน
It's bad.
หนึ่งชั่วโมง
You need to get that anti-serum here within the hour.
ชิบหายแล้วป้าเมย์
And if you can't,
แล้วถ้าเธอทำไม่ได้
then you need to get yourself here.
ถ้าทำไม่ได้ จริงๆ ยังไงก็ต้องรีบมาที่นี่นะ ต้องได้ เอ็ม เจ ต้องได้ อืมสะบักสะบอมเลย อืม ยังเขียนไว้อีกเหรอ
We did the impossible, Doc.
เราสิ่งทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ด็อก
But now I have to destroy it.
แต่ตอนนี้ผมต้องทำลายมัน
With a little creation of my own.
กับ ผลงานเล็กๆน้อยๆของตัวผมเอง ก็คือจะสร้าง ที่ นึกถึงฉากที่ Spider-Man ที่เล่นโดยทอมฮอลแลนด์แล้วก็เปลี่ยนชุดใน ในเครื่องบินเลยอะ ชุดใหม่ปะเนี่ย เชี่ยชุดใหม่จริงด้วย ธีมเหมือนแบบด็อกเตอร์เลยอะ ธีมคล้ายๆกัน โอ้ ดำเมี่ยมเลย เฮ้ยจอยสั่น โทรศัพท์ อืมนี่ไงเจอพอดี ด็อกเตอร์ เอากูหน่อยก็ได้ มาแล้วครับ drop drop นิดนึง frame rate และอีกครั้งแล้วที่เราได้วิดีโอถ่ายทอดสดของนายออสบอร์นถูกจับตัวบนด่านฟ้าของตึกออสคอป อืม อืมฝนตกเฟรมตก
You want me to beg?
อยากให้ฉันอ้อนวอนเนี่ยเหรอ
Not gonna happen!
ไม่มีวันน่ะ
The world will know the truth
<laughs> โลกจะได้รู้ความจริง
before they mop you off the pavement.
ก่อนที่แกจะได้เก็บกวาดเรื่องนี้
Go!
Tell
Them what you did.
บอกสิ่งที่แกทำมาทั้งหมด ฉัน ฉันไม่ได้
Everything you have is built on lies!
ทุกอย่างที่แกมีสร้างมาด้วยความโกหกทั้งนั้นแหละ
Lies!
โกหกเพื่อ เพื่อแบบโอ้ โอ้ย แกขโมยบริษัทฉัน ไอเดียฉัน ทีนี้ พูดความจริงมา
The truth.
บอกความจริงเหรอ
Okay.
ได้
The truth is,
ความจริงก็คือ
you were only ever worth a damn
แกแม่งไม่มีประโยชน์ตอนทำงานกับฉันเลย
when you worked for me! The truth is,
ความจริงก็คือ
you could never accept
แกไม่อยากยอมรับว่า ฉันเก่ง
that I'm better than you.
กว่า อ้าว
You're a failure, Otto,
แกมันแค่ความล้มเหลว ออโต้
and you always will be!
และก็ไม่มีวันเป็นอย่างอื่นโอ้อ้าว อืม อ้าวทิ้งไปแล้ว เหมือนจะต้องทันปะ งบ ฮึบ มาแล้วครับ ฮึบ ด็อกเตอร์ผมมาแล้ว เพ่นก่อนเลย จำไว้นะว่าเราช่วยไว้อะจำไว้นะแล้วยิ้มอะไรฮะ ฮึบ
Give me the anti-serum!
ส่งยารักษามา
Otto,
ออโต้
you've worked your whole life to help.
คุณทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อคน ได้โปรดเถอะ ได้โปรดก่อนที่ผมจะอัดคุณ
You're fighting the wrong man.
แกสู้ด้วยผิดคนแล้ว แน่ใจนะ ผมอัพเต็มนะชุดอะ
But have it your way.
แล้วแต่แกละกัน เออ
We don't have much time!
ยังไงสู้ สู้ผิดคน
Please!
I'll turn over the anti-serum when Osborn pays for his crime!
เอ้ย สู้ ผิดคนเหรอ สู้ผิดคนหมา มันก็ไม่ยากอะไรนี่หว่าออโต้หอืมอืม ผมอะเรียนรู้มาจากมิสเตอร์ลี ว่า ว่ายังไง ว่าตรงเนี้ยฟาดได้
Just give me the anti-serum!
เอายา รักษามาเถอะน่ะ
You've already done enough to ruin Osborn!
คุณทำลายชีวิตออสบอร์นแล้วนี่ ไม่ ไม่ ไม่เหรอไม่ก็ ไม่เป็นไรช็อตไปเลย โอ้เชี่ย ออโต้หยุด ผมบอกให้คุณหยุดเอาหยุด ไม่คือหยุดหยุดตีได้หรือยังคือหาของตีไม่เจอ เอ้ยโอ้โหอ๋อโอเคมามาออโต้มา อืมเอาคืนไปออโต้คุง หลบมา
I know your weaknesses!
หลบมา หลบหลบมา ฉันไม่มีจุดอ่อน ไม่มีเหรอกูนี่แหละจุดอ่อนอืมออโต้ไม่มีจุดอ่อนแล้ว กูนี่แหละจุดอ่อนมึงเองมา เร็วๆเลิกเล่นสักทีอ่ะ เฮ้ย สู้กับมึงนี่เฟรมเฟรมตกแบบ ตกเอื้อ เอื้ออันนี้คือทำยังไงหรอ เออเอาดิออโต้ เอาดิ อืม ยิงใหญ่ ยิงใหญ่ออโต้ไม่มีจุดอ่อนเนาะ ไม่มีจุดอ่อนเล่นกันข้างล่างมา อะ โอ้โห
People are dying! They need the anti-serum now!
เอายามา เปิดใช้งาน power suit เปิดใช้งาน power suit หลบมา X ฮึบ เปิดใช้งาน power suit อ้าว resupply อ๋อ ก็คือ resupply เออดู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  ออโต้ใจเย็น ออโต้คุง ออโต้คุง อืมอืม resupply อ๋อมันคือแค่ resupply นี่เองหืมหืม ผมไปแล้วออโต้ผมไม่เล่นกับคุณละ ไม่มีของอะไรให้ผมเล่นเลยอ่ะอันนี้ไงโอ้โอ้โห อือหือออโต้ออโต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยได้แล้วมามาออโต้หยังไงห อืม อืม ออสบอร์นจ้างแกเท่าไหร่ ไม่มีครับทำด้วยใจ
I'm trying to save the city!
ผมปกป้องเมืองนี้อยู่ ฮึบ ฮึบ อะ อะอันนี้นี่นี่โอ้เดี๋ยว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  หลบหลบ เฮ้ยหลบมาทางนี้กด X เพื่ออือหือ ปั๊บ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 โอ้เช่ มาหืมยังไงออโต้ ส่งยาให้ผม ผมสัญญาออสบอร์นจะโดนดำเนินคดี โกหก โกหกทั้งนั้นแหละไม่ได้โกหกกูพูดจริง ยังไงเดีย หืมยังไงออโต้หืมยังไงอืมใครโกหกไม่ได้โกหก พูดจริง หืมยังไงฮะออโต้ฮะยังไงผมอยู่ข้างล่างนะ นี่ อยู่ไหนอะอยู่ข้างบนเหรอ โอ้โห ปากลับไปฮะ และพุ่งเข้าไป อืม ดึงแกทำอะไรไม่ นี่อ้าวเอ้ย อ่าอุ้ยโดนช็อต อือหือ ปึ๊บอ้าวชิบหาย ใหญ่หมด โอ้ อือหือ อือหือเหลือแต่ Spider-Sense เท่านั้นเลย น่าผิดหวังจริงๆ
Parker.
ปาร์เกอร์เอ้า รู้อยู่แล้วเหรอ <laughs> ไหนบอกรู้ว่าเป็นคนทำชุดไง
You knew?
คุณรู้อยู่แล้วเหรอ
I tried to warn you, Peter,
ฉันพยายามเตือนเธอแล้วปาร์ เกอร์
but you didn't listen.
แต่เธอไม่ฟัง คุณรู้สินะ
I won't let you win.
ฉันยอมให้นายชนะไม่ได้ฮึบ อื้อ เหลือ แต่สไป
This means too much to me!
มันมีความหมายกับฉันมาก
Not more than it means
แต่มันไม่มีความหมายกับผม
to me!
เอาแล้วฮึบโอ้โหเรียบร้อยพัง พังไปข้างแล้วครับอย่าบอกนะ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ ยายพัง เอาตรงนี้เลยเหรอ
Can't you see all the people you're hurting?
คุณไม่เห็นผู้คนที่ทำร้ายไปเหรอ
You'll never understand!
เธอไม่มีวันเข้าใจ
You haven't suffered like I have!
ความทรมานที่ฉันทรมานนี่
No gadgets.
ใช้แกเจ็ตไม่ได้
Web shooters are ruined.
เครื่องยิงใหญ่ก็พัง
You should be on my side!
เธอควรอยู่ข้างฉันสิ
I was!
ใจเย็นผมเคยอยู่ข้างคุณ โอเค ไปหาเรื่อยๆครับ อืม เออหลบมา เออหลบมา หลบเออหลบมา เออเออเออ หลบมาทางนี้ เออเออเออ เออเออ เออหลบมา และเข้าไปชิดเออ เออหลบมาทางนี้อีกหนึ่งดอกแล้วเข้าไปชิดอีกรอบอืมอืม อืมออกโต้ ออโต้ไม่ใช่ทางนี้เออหลบมาฮึบเออ เอออ้าว นี่กูหลบไปทุกดอก
Please,
ได้โปรด
think of the man you were!
นึกถึง คนที่คุณเคยเป็นสิ
That man is gone.
หมอนั่นตายไปแล้ว
You can't save me, Peter.
เธอไม่ สามารถช่วยฉันได้ปีเตอร์
Then I guess you'll have to save
งั้นคุณต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะ
yourself!
อืม อ้าว ฮึบหลบมา และเข้าไปต่อยชุดเดิม เออหลบมาอีก และเข้าไปต่อยอีกชุด
You meant so much to me!
คุณมีความหมายกับผมมากนะด็อกเตอร์ เอื้อ เอื้อ หลบมา
I hate that you're making me do this!
ผมเกลียด ที่คุณบีบให้ผมต้องทำแบบนี้ เออ
We are going to change the world!
พวกเรา ตั้งใจเปลี่ยนโลกด้วยกัน เฮ้ย ไม่จบอีกเหรอเฮ้ยหลบมาไม่ทัน อ่ะโอเคไม่รู้เลือดเลยเท่าไหร่แต่ฮิวไว้ก่อน โอเคครับอืมอืมอืม
You look tired, Parker.
เธอดูเหนื่อยนะ ปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่เหนื่อยเลยฮึบ
Not tired. Just hurt.
แค่เสียความรู้สึก ฮึบ เออ เอ้ยโอ้โห อือหือ อืม อืม ออโต้หยุดเอออือหือ โอ้โถปาร์ เกอร์
If you want to change the world,
ถ้าเธออยากเปลี่ยนแปลงโลก
you have to be the kind of man
เธอต้องเป็นคนที่
who can make the hardest
ตัดสินใจเรื่องที่ยากที่สุดให้ได้ ฮึบอย่านะเดี๋ยวนะหรือว่าอ๋อเก็บไว้โอเคนึกว่าจะทิ้งผมเห็น ด้วย กับเรื่องนั้นอืม เออ อ่า อืม เออ
The anti-serum.
อย่ารักษา อ่า เฮ้อ โหยังไม่พังอีกเหรอหมายถึงยารักษายังไม่แตกเหรอ ยารักษา
Peter,
ปีเตอร์
I saw you as a son.
ฉันมองเธอเหมือนลูกนะ
I should have known you'd turn on me,
ฉันน่าจะ รู้ว่าเธอจะหักหลังฉัน
just like all the others.
เหมือนคนอื่นๆ
Turn.
ไอ้เวรหักหลัง
Turn.
หักหลังอะนะ
I've worshipped you.
ไม่ผมนับถือคุณนะหักความคิดคุณ
Mind, your conscience,
จิตสำนึกคุณ
wanting to help others,
ที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น น่ะ
the way you never gave up.
แบบที่คุณไม่เคยยอมแพ้ไง
That's because men like us
นั่นเพราะว่าคนอย่างเรามีหน้าที่
have a duty, a responsibility
ความรับผิดชอบ
to use our talents in the service of others,
ที่จะใช้ ความสามารถของ เราบำเรอพวกมัน
even if they don't appreciate it.
แม้พวกมันจะไม่เห็นด้วยก็ตาม อะ
We have to do what's best
เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุด
for those beneath us,
ให้พวกที่อยู่ใต้เท้าเรา
whether they understand it or not.
ไม่ว่าพวกมันจะเข้าใจหรือ ไม่ไม่
No, you're wrong!
คุณผิดแล้ว
You are everything I wanted to be!
คุณเป็นทุกอย่างที่ผมอยากเป็น
You just
แต่คุณกลับ
threw it away!
โยนมันทิ้ง
Yes, of course.
ใช่แล้วเธอพูดถูกปีเตอร์
You're right, Peter. Oh, I see that now.
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว
The neural interface
ตัวเชื่อมประสาท
affected my mind.
มันส่งผลกับจิตฉัน
But I can fix it.
แต่ฉันแก้มันได้
We can fix it
ถ้าเธอช่วยฉัน
together.
พวกเราสามารถ
If you'll help me.
แก้มันด้วยกันได้ กูบอกแล้วว่า ให้รอกูผมทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้
Do everything I can. I'll make sure you get the best help.
เพื่อให้แน่ใจว่า คุณได้รับการช่วยเหลือ
No!
ไม่
If they put me away,
ถ้าพวกมันจับฉัน พวก มันจะเอาแขนฉันไป
they'll take my arm! I'll be trapped in this
ทำให้ฉันติดอยู่ในร่างกายที่ไร้ประโยชน์นี่
useless body!
Please, Peter.
ได้โปรดปีเตอร์
That wasn't me.
นั่นไม่ใช่ฉัน อ้าว ใจอ่อนเนาะเธอเคยพูดแล้วนี่
You said you'd never abandon me.
ว่าเธอจะไม่ทิ้งฉันน่ะ
You promised.
เธอสัญญาแล้ว
Remember?
จำได้ไหม จำได้พูดอะไรกูจำได้หมดแหละ แต่ที่โดนแทงเมื่อกี้กูจำได้
And of course,
และแน่นอน
you rest easy,
เธอจะอยู่อย่างสุขสบาย
knowing your secret is
ความลับของเธอ
safe with me.
จะไม่ถูกแพร่งพราย
You do what you think is best.
คุณจะทำให้ผมคุณจะทำอะไรก็ทำไปเถอะด็อก
That's all any of us can.
พวกเราจบแล้ว
Peter?
ปีเตอร์ ถึงแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม
Even when it hurts like
Peter, where are you going?
ปีเตอร์เธอจะไปไหนอ่ะ
Peter?
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ดีนะเข้ามาคุยในธนาคาร เฟรมไม่ drop โอเค ต้องเอามาให้นักวิจัยก่อน อ้าว ก็ยังอยู่นี่
It's still viable.
ยังใช้ได้อยู่
We'll need the entire sample as a base to produce more doses.
แต่เรา ต้องการ ตัวอย่างที่มีไป ผลิตเพิ่ม
How long will that take?
ใช้เวลาแค่ไหนอ่ะ
A few hours,
สองสามชั่วโมง
maybe a day.
ไม่ก็วันหนึ่งอ้ายชิบหาย
What if we use it to cure someone right now?
ถ้าเกิดเราใช้มันรักษาใครสักคนตอนนี้อ่ะ
Then there won't be enough to cure the others.
มันก็จะไม่พอสำหรับคนอื่น โอ้
I'll give you a few minutes.
ผมจะให้เวลาคุณแล้วกัน อืมไอ้เหี้ยช่วยหนึ่งคนหรือช่วยทั้งทั้งเมือง แม่งเอ้ย Spider-Man ชะตากรรมอะไรวะเนี่ย
You're gonna be okay, man.
นะครับผมไม่เป็นไรนะ
I've got the cure right here.
ได้ยารักษาแล้ว
Take off your mask.
ถอดหน้ากากออกเถอะ
I want to see my nephew.
อยากเห็นหน้าร้านนะอุ้ยรู้อยู่แล้วด้วย
You knew?
ป้ารู้เหรอ
I've known for a while.
รู้มาสักพักแล้วล่ะ
I never wanted you to worry.
ป้าผมไม่อยากให้ป้าเป็นห่วง
I did.
ต้องห่วงสิ
And I am so proud of you.
และป้าก็ภูมิใจด้วย
And Ben would be too.
เบนก็คงเหมือนกัน
All the people you've saved.
และทุกคนที่หลานช่วยไว้
I don't know what to do.
ผมไม่รู้ว่าทำไงดี
Yes, you do.
หลานรู้อยู่แล้ว รู้แหละ อืมเอออืมเหี้ยแบบนิดเดียวอ่ะอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะก็ไม่ได้อ่ะ เอ้าไปเลยเหรอ โอ้ป้าเม บีบว่ะ Anti-Serum Station อ๋อ <sighs> โอเคครับก็มาแจกจ่ายยาแม่ของไมค์ แล้วก็ไมค์ อันนี้ก็รู้อยู่แล้วปะเหมือนจะรู้ว่าป้าเมย์แบบเป็นคนสำคัญกับ Spider-Man ปะ ไม่รู้ดิ แต่เฟรมตก <laughs> ไหนครับเข้ามาครับเรียงแถว เฮียทั้งเบนทั้งป้าเมย์ เบนปาร์เกอร์เมย์ปาร์เกอร์ When you help someone you help everyone <sighs> จริง เฮีย คือ เออมันเป็นเรื่องที่ที่ควรจะทำแต่มันตัดสินใจยากแหละ แม่งตัดสินใจยากจริงๆเลยอะ โตก็ถูกจับครับ กับร่างกายที่ไร้ประโยชน์ของเขางง เหมือนจะยังไม่ยอมแพ้นะ สามเดือนผ่านไป <laughs> ร้านประจำปะเนี่ย
So?
เป็นไง
Hi,
สวัสดีค่ะ
Mary Jane Watson,
ฉันแมรี่เจนวัต สันรองบรรณาธิการ
Associate Editor.
Congrats!
ยินดีด้วย
Thank you. I knew you could do it.
รู้ว่าเธอทำได้
What about you? Find a jacket?
เธอล่ะหางานได้ยัง
Oh,
เออยังแต่
no, but, uh...
I'll be right with you, honey.
ฉันอยู่เคียงข้างคุณนะที่รัก
Thank you.
I was actually considering maybe a career change.
กำลังคิดอยู่ ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพหน่อยนะ
Hmm?
Yeah, I think I might want to become a chef.
เออจริงๆฉันน่าอยากเป็นเชฟนะโทษทีแต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ย
<laughs> I'm sorry. No, it's...
คือเป็นนักวิทยาศาสตร์นะแถมเก่งโคตร
You're a scientist. A good one.
Yeah, the last project I worked on, I created a monster octopus that almost destroyed the city, so...
โปรเจกต์ล่าสุดที่ฉันทำ สร้างปลาหมึกยักษ์ที่เกือบ ทำลายทั้งเมืองนะก็เลย
Yeah.
อ่านั่นสินะ
I mean,
ฉันหมายถึง
you do make a hell of a chicken curry.
เธอทำแกง กะหรี่ไก่อร่อยมากโอเคไหม
<laughs>
I do.
เห็นด้วยถึงจะไม่ก็
Still working on my dumplings, though.
ถึงจะต้องพัฒนาเรื่องเกี๊ยวก็ตามนะ
Going camping?
จะไปตั้งแคมป์เหรอ
Oh, uh, my uh, new place isn't gonna be ready for about a week, so I'm gonna be crashing with Miles for the next few nights.
อ๋อ ที่ใหม่ของ ฉันยังไม่พร้อม อ่ะ ฉันเลย ไปค้างบ้านไม้สักสองสามเดือนสองสามคืนเออ
Oh. You know,
คือว่า
you can always stay at my place.
เธอมาค้างบ้านฉันได้นะ นี่ offer
Only if you want to.
ถ้าอยากมานะ
No, I, I mean, I mean, I mean, yes, I mean, no, no, I don't I not want to, meaning I, I, I do want to, but only if you do.
ไม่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 คือใช่ คือว่า ฉันไม่อยาก คืออยาก แต่ อะ <laughs> ถ้าเธอไม่ว่าอะไรนะ
I never stopped wanting to.
ฉันไม่เคยปฏิเสธเลยนะ
Me neither.
อืมฉันก็ด้วย นี่ อย่างน้อยๆก็ยังเหลือ อ้าว จบแล้ว เฮ้ ภาคนี้ ดูเดือดมาก แบบ สุดอะ ทั้งด้านเนื้อเรื่อง ทั้งอารมณ์ เดี๋ยวรอดูว่ามี cutscene ไหมนะครับ
Well, I'm not an expert or anything, but I think it's in the way that you ask it.
จะไม่ได้เชี่ยวชาญ หรืออะไรนะ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นทางที่ดีนะ
Been getting too nervous.
ผมก็คิดมากไปหน่อย
Hey, all right, so where do you want this?
โอ้จะวางไอ้นี่ไว้ตรงไหนตรงนี้ก็ดี
Uh, right over here's fine.
All right.
โอเค
Hey, so Pete?
Yeah.
เฮ้ยพีท
I, uh,
คื อผมอยากคุยเรื่อง
kinda gotta talk to you about something I can't tell my mom about.
บางอย่างที่ไม่กล้า บอกแม่นะ
What's up?
อ่ะว่าไง
Well, um,
เออคือ
weird things have been going on.
มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ
Like, physically.
ทางกายภาพนะ โอ้
Oh.
โอ้เออ
Uh, well, you know, you're at that age where, where your, your body starts to change.
แบบ ว่านายอยู่ในวัยที่ร่างกาย เริ่มเปลี่ยนแปลง
And so you may be noticing
นายอาจสังเกตเห็นบางจุดเช่น เออ
some areas, for example.
No,
ไม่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 ใช่
not that.
ไม่ใช่แบบนั้น เออ
Uh,
เออ
I think it's, I think it's better that I just,
แป๊บ ผมว่า โชว์ให้คุณเห็นเลยดีกว่า
I show you, I show you.
No,
ไม่ไม่ไม่
no, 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 no.
ไม่ โอ
It's pretty weird, right?
้ ค่อนข้างแปลกเนาะ <laughs> เอาอึ้งดิ
Not that weird.
ก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะ โอเค ได้รู้ได้เล่นแน่นอน แต่ว่าก็รู้อยู่แล้วล่ะ เออ แต่ว่าแบบภาคนี้คือสุดมากนะ แบบ คือต้องเล่นเองแล้วคือรู้สึกเลยว่าแบบตัดสินใจยากจริง คือถ้าเป็นปีเตอร์อะ <sighs> มีอีกไหม โอเค มาครับ <coughs> นายกของพวกเรา ออสบอร์น <laughs> โอเค สิบแปด กรกฎาคม วิจัยแมงมุมอยู่เลย อ๋อ อยู่ในตู้นี้ อ๋อ โอเค
We were so close.
พวกเราเกือบสำเร็จแล้ว
But I'll keep trying.
พ่อจะพยายามต่อไปนะ
I will find a cure.
พ่อต้องหาวิธีรักษาให้ได้
I will.
ยอด พ่อทำได้แน่
I love you, son.
พ่อรักแกนะไอ้ลูกชาย อืม เจอแน่นอน เวนอม เจอแหละ เออ โอเค เดี๋ยว complete act สามครับ จบเรียบร้อย สุดยอด สนุกมาก มันเลย ขอแสดงความยินดี เปลี่ยนวันเวลา เปลี่ยนเวลาของสถานวิจัย เรื่องความยากใหม่ได้ โอเค anti ox gadget อ่ะ เปลี่ยนชุดซะหน่อยให้มัน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ชุดนี้ ชุดนี้ อ่า โอเค โอเค สวย โอเค จบแล้วครับสำหรับ Spider-Man Remaster ภาคแรกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาจนจบนะครับ ก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่สำหรับเกมอื่นจะเป็นเกมอะไรไว้รอดูแล้วกัน ไว้เจอกัน สวัสดีครับ